ตอนนี้เราก็มาถึงงานที่ วัดยังก็
เออ
วัดยังก็นะ
ถ้ำกระรอกค่ะ วัดถ้ำกระรอก วัดถ้ำกระรอกอำเภอบ้านหนองกรุงน้อยอำเภอวาริชภูมิ
จังหวัด
จังหวัดสกลนคร
อันนี้ได้อย่างไรคะเนี่ย
เนื้อไก่จ้าจะไปทำ <laughs> ให้ ทำ
โอ้ลงทาน
ลงทาน
โอ้ลงครัว โอเคค่ะไป
อำเภอหมอลำด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ พระเอกก้องวัชภูมิ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่จอดอยู่ด้านบนหน้าโรงครัวนะครับ ถ้าใครจะออกนะครับ
มาค่ะมาค่ะวันนี้เขาก็มาถึงแล้วเขาก็จะพาไปเบิ้ง นี่ละดีแล้วดีดีแล้ว นั่นค่ะ ข้างหน้าคือโรงครัว อันนี้คืออยู่บนเขาเลยอ่ะ อยู่บนเขาเลยบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมาก
รถยนต์นะครับที่ใครจะออกไปข้างนอกนะครับ ให้รีบลงมาโดยด่วนนะครับ เพราะว่าหมอลำเขาจะลากเครื่องสายเครื่องเสียงนะครับข้ามถนนนะครับ มันจะออกไม่ได้นะครับ
เอาวางไว้แล้วนี่แล้วก็น่ะเวลามาหรือจะลงแบ่งล่างเลย เออมาสะพายมา ไปเตรียมของเสบียง นี่เด้นี่เด้ นี่นี่นี่ ไปเบิ้งโรงครัวแม่ไปเอาขนมเส้น อืม อย่างกล้องเบิ้งบรรยากาศ
หลวงตาศูนย์ จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม อันนี้บรรยากาศดีหลายค่ะ นี่ก็เป็น คืออะไร นี่ก็เป็นโรงครัวเพื่อนนะคะ อีหยังของพ่อ
เอามาถ่ายคลิปบรรยากาศของคนเมืองที่นี่นะที่นี่นะ
บอกหมายถึงพ่อ
ถ้าเคยมาใช้มันกิน
บ่ละ อันนี้ก็เป็น โรงทานเพิ่นแม่หนูมาเอาอย่างบ่ลูกแล้วหนูหอบของมาให้อย่างวะเนี่ย นี่เป็นพี่ๆแดน นะคะ ลุงท่า ไทยบ่ได้ไทยบ่ได้ เอาไหม ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ อันนี้ชาวบ้านก็มาซอยงานกัน ฮะ
มีขนมจีน
บ่กินอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาลูกไหม
จ้า พาดหมาตัวบางไง คืออยู่เทิงเขาอีหลีค่ะ เป็นวัดที่อยู่เทิงเขามาค่ะ เขาเลยเขาอีหลี คืออะไรคะ
แกงอย่างมั้งค่ะ
แกงเขียวหวานเลย
อมไก่อมไก่
อมไก่
แล้วข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวอีกบ่
ก็กินนะ เนี่ยนี่เสื้อหนูเสื้อหนู ไปค่ะ หนูก็สิบันนี้ก็สิลงไป หลังเวทีกันนะคะ หนูจะ เอาของไปเก็บก่อน ย่างขึ้นเขาย่างลงเขานี่กล้ามขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเป็นหญิงแกร่งเอ้ยเสียงหาย หญิงแกร่งค่ะนะ รู้สึกว่าเป็นหญิงแกร่งทันที ทันใดทันตา ชอบบรรยากาศค่ะ แห่งการได้รำไม่มีควาย เรียกว่าควายใช่ไหมคะ พ่อดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดีแล้วก็ขออ้างอิงวิงวอนเอาคุณพระศรีรัตนตรัยองค์แก้วสามประการ จงมาดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญ
แล้วก็ย่างไปหลังห้าน
มีอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ยซื้อนี่โอ้บ่นี่
อายุวันนะสุข
ทรงผมซื้อนี่โอ้
ปฏิภาณธนสารสมบัติต้องการพรใดที่ประเสริฐต้องการพรใดที่เป็น้เลิศก็ขอให้พรนั้นจงติดตามไปชั่วกาลนานเทินสาธุอนุโมทามิ
โอ ย่างยากค่ะ
ที่ไหน
ทางลงเขาค่ะ
ที่ไหนทำบุญ
คันเมื่อยนี่ก็หนูสามารถแบบ
ก็ ทำเพื่อวัดเพื่อวาเราทั้งนั้น
แล่นติ้ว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 ลงไปเลย
นะ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบใจ ญาติโยมทุกท่านทุกคน
ย่างยากบักคัก อันนี้ก็เป็นหน้าเวทีมันคือเบียงคักเถอะเนี่ย
ใครจะตักบาตรเอาเหรียญก็เข้ามาหาหลวงปู่เอาสาธุอนุโมทา
สวัสดีค่ะ
เอาเหรียญที่ระลึกไปหนึ่งเหรียญนะ
แม่ค่ะอ๋อเวทีคือเดียง
อืม
ยางลงทางไหนล่ะ
อยู่บ้านใดเนาะนี่อ๋อหมอลำ
อ๋อ
ให้ดำดีลำม่วนเด้อ
สวัสดีจ้ะ
หมอลำดีลำม่วนเด้อ
ย่างไปไหนเนาะบาท
ให้สุขกายสบายใจให้ร่ำให้รวย
ชิบ่หงายวะเดี๋ยวตอนนี้พี่สิไปทางไหนแป๊บนึงนะคะบ่กล้าย่างวะหนูย่านตกใช่ปะ
บ้านไหนลูกน้อยอ๋อบ้านน้ำปูงเอาเหรียญลูกเอาเหรียญนะเหรียญไปห้อยคอนะให้สองเหรียญ
วันนี้มาทดสอบกันเป็นยอดมนุษย์นะคะ
เกียง
หางยากบักคัก
บอก
ไปค่ะไปเต็นท์กันเถอะอันนี้ห้องน้ำแล้วเต็นท์หนูอยู่ไหนอ่ะ
ญาติโยมก็คงไปมา เดินจากทั้งท่านหลวงอยู่
หนูเมื่อย
เข้ามาที่ ซุ้มประตูนี้นะ
ต้องอาจยีทรงลงเซ็งเลงแบบแอร์ด้วยค่ะ
จะเห็นหลวงปู่นั่ง
ณตอนนี้
ประชาสัมพันธ์รออยู่นะถ้ามาตักบาตร
เต็นท์หนูอยู่ที่ไหน
ก็จะได้เหรียญที่ระลึก
เอ่ย ป๊าด
เหรียญเสริมบารมีหนึ่งเหรียญ
แล้วไหม
นะจากหลวงปู่
แล้วไหมอยู่หม่องพูนค่ะ
หย่อนบาตรเข้าไปเลย
แล้วเต็นท์อยู่ฝั่งนี้
จะได้เหรียญที่ระลึกหนึ่งเหรียญ เหรียญ
ตายแล้ว
เสริมโชคจะโชคดีมากโชคดี
สวัสดีจ้าอ๋อสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปได้หยังมาน่ะ
อาร์ต ทางไปเต็นท์หนูนี่มันที่สุดแล้ว เห็นเต็นท์แล้วค่ะ อ๋อ เขาผิดฟัง แล้วเขาผิดฝั่ง สวัสดีค่ะ จ้า โอ้ ที่สุดของป่าฮอดเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยค่ะตอนนี้ เมื่อยคักหนูเกือบตาย ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปคลิปนะคะ หนูจัดของแล้วขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มื้อนี้นะคะก็อาจสิทรงลงเสียงเล็งแน่เพราะว่า ที่สุดของคำว่าเขานะคะ สวัสดีค่ะ